ตอนนี้หุ่นยนต์ของเราก็มีแต่ร่างกายไม่มีชีวิตหรือพลังงานหล่อเลี้ยง เพราะเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ให้มันทำงาน เรามาเริ่มจากการชาร์จแบตเพื่อสำรองพลังงานให้หุ่นยนต์ของเรากันดีกว่าครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ชาร์จครบ 100% แล้ว เราลองมาเปิดสวิตช์ให้หุ่นยนต์ทำงานไปพร้อมๆกันครับ เมื่อเปิดสวิตช์ไฟก็วิ่งไปที่ร่างกายของหุ่นยนต์ วิ่งไปที่กล้องที่เป็นดวงตา วิ่งไปที่ไมโครโฟนที่เป็นหู ไปที่เซ็นเซอร์สัมผัสที่ร่างกาย แต่หุ่นยนต์ก็ยังไม่สามารถปฏิบัติการใดๆได้ ยังคงนิ่งอยู่เฉยๆ เพราะเรายังไม่ได้ดาวน์โหลดโปรแกรมการทำงานให้หุ่นยนต์ของเรา ดังนั้นเรามาดาวน์โหลดโปรแกรมไปพร้อมๆกันครับ โปรแกรมของเราชื่อว่า นามธรรม โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดให้หุ่นยนต์ก็จะมีโปรแกรมย่อยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 ก็จะเป็นส่วนของกระบวนการจัดการความรู้สึกต่างๆ เช่น รู้สึกสบายหรือสุข รู้สึกไม่สบายหรือทุกข์ หรือรู้สึกเฉยๆ ไม่ทุกข์ ไม่สุข เราก็จะมีการตั้งค่าเริ่มต้นให้หุ่นยนต์สามารถรู้สึกได้ เช่น เสียงดังเกินไป แสงสว่างเกินไป ร้อนเกินไป ก็จะทำให้หุ่นยนต์มีอาการความรู้สึกไม่สบายหรือเป็นทุกข์ ในตรงกันข้าม หากแสงสีเสียง อุณหภูมิอยู่ในระดับที่กำลังดี หุ่นยนต์ก็จะรู้สึกสบายหรือสุข และถ้าหากทุกอย่างอยู่ในมาตรฐาน หุ่นยนต์ก็จะรู้สึกเฉยๆ หรือไม่ทุกข์และไม่สุข ในส่วนของความรู้สึกนี้ เราก็จะเรียกโปรแกรมย่อยนี้ว่า sensation หรือเวทนา หรือเวทนาขันธ์นั่นเอง เวทนาในที่นี้ไม่ใช่เวทนาแบบที่คนไทยเราเข้าใจกัน ว่าน่าเวทนาหรือน่าสงสาร มันเป็นคนละความหมายกัน ตอนนี้เราก็รู้จักสองขันธ์แล้ว ขันธ์ที่ 1 รูปขันธ์ ความหมายในภาษาอังกฤษก็อาจจะหมายความว่า matter body mass ขันธ์ที่ 2 เวทนาขันธ์ หรือ sensation ต่างๆ นั่นเอง